ฮัลโหลสวัสดีคนนะคะเราอะตอมปกรณ์มาแล้วค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมบนมือถือนะคะเกมที่มีชื่อว่า tokyo seven sisters นะคะหลังจากที่เราเปิดเกมขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะคุณลูกทำอะไรอยู่คะ เออเล่นเกมครับ เล่นเกมอีกแล้วนะเล่นทั้งวันไม่เบื่อหรือไงแต่ตอนเพิ่งเปิดมาช่วยแม่ทำงานบ้านเลยอืมต้องอัดคลิปอยู่นะแม่เถียงเหรอมาเลยแต่แต่ว่าอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ทำอะไรอยู่ลูก กวาดบ้านค่ะโอ้โหฝุ่นเยอะมากเลยเนี่ย ดีมาก เล่นเกมอยู่เหรอ ทำการบ้านแม่โอ้ ทำไมแม่ได้ยินเสียงเกมเปิดเพลงไปด้วยไงเพลงญี่ปุ่นมันช่วยให้มีสมาธิ แน่ใจนะว่ามีสมาธิเพลงคือคักมากเลยนะลูก เฮ้ยน่ะแม่อย่าเพิ่งกวนได้ป่ะ คุณลูกว่างหรือเปล่าคะอ่ะ คุยไลน์อยู่กับเพื่อนค่ะแม่เฮ้ยมึงถึงไหนแล้วนะอ๋อ ก็แบบเมื่อวานมันก็ไปบอกกูเว้ยคุยกับใครเหรอกับอีส้มมาแม่มันฝากบอกสวัสดีแม่ด้วยนะ <laughs> ไหนเขาคุยด้วยหน่อยสิ ฮะอะไรนะมึงสัญญาณไม่ดีเลยเหรออ๋อเอาไปแล้วเหรอเอาบ๊ายบายอ๋อมันไปแล้วค่ะคุณแม่ไม่ทันจริงๆนะ ตอน คุณลูกกำลังเล่นเกมใช่ไหมคะก็บอกไปแล้วไงว่าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็ไม่เชื่อกูกูไม่ว่างวันนี้ไงเว้ยอ่ะ คุณคุณลูกอะอะไรต้องการอะไรงานกลุ่มก็ต้องทำด้วยกันไม่ใช่ว่าทำคนเดียวเข้าใจป่ะ โอ้ หัดมีความรับผิดชอบกันบ้างนะคะเห็นไหมกูพลาดคอมโบเลยเนี่ย เรื่องเรียนคอมกูโง่โง่ นอนได้แล้วค่ะลูก ครับ อืม หนาวเหรอ อืม ปิดแอร์ไหมล่ะ ไม่เป็นไรชอบเย็นๆครับ โอเค คุณลูกเข้าห้องน้ำเหรอคะ ค่ะ ไวๆนะ แป๊บหนึ่งแม่ท้องเสีย เร็วๆสิคะ แป๊บหนึ่งคุณลูกคะคุณแม่ปวดฉี่ เร็ว ออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยหลุดคอมโบอีกแล้วอ่ะ ทำอะไรอะคะลูก ปลอมตัวเป็นโรตีครับ คุณแม่จะได้จับไม่ได้ว่ากำลังเล่นเกมอยู่ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นอาราบิกอยู่เหรอ เต้นด้วยสิคะ ได้ครับ มาเลย เออท่าไหนต่อคะ เออ เออเออยกยกขา แล้วทำไมต้องถือโทรศัพท์ตลอดเวลาด้วยอ่ะ อ่ะ ดูดูท่ามาเลยค่ะ ให้ตายเถอะเกมนี้มันมีคอนเสิร์ตด้วยเหรอ
求めるだけじゃたどり着けないの。僕らのヘブンに。
แม่แม่แม่ แม่ กาชาต้องได้ต้องได้ของแน่ แร่แร่ได้การแร่ แร่ธาตุที่เกิดจากธรรมชาตินั้นนะคะ ก็คือเกิดจากสารประกอบอนินทรีย์คือคือคืออาจท่องหนังสืออยู่นะครับคุณแม่ แม่ โอ้โหมีดคือ เลิกเรียนแล้วขอเล่นเกมได้ไหมครับทำงานบ้านยังทำแล้ว การบ้านล่ะทำแล้วก็เล่นดิ ฮะ อืม ก็เล่นไปดิ ก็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 ทั้งคลิปเนี่ยคุณแม่ห้ามเล่นตลอดไม่ใช่เหรอก็ตอนนั้นลูกมีหน้าที่ต้องทำมีงานต้องทำอยู่แต่ทำเสร็จแล้วจะเล่นอะไรก็เล่นไปเหอะจริงหรือจริงสิแน่นะแน่สิไม่ยั่วนะไม่ยั่วสิคนอวดดีพอละลามปามนะเรา ตอนนี้เล่นเกมอะไรอะ Tokyo Seven Sister แม่ลองเล่นดูไหมไหนดูสิ แม่ นอนยัง นอนแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ใครที่แอบพ่อแม่เล่นโทรศัพท์อยู่ก็เล่นให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะพี่อะตอมคะคือแบบหนูเรียนมาทั้งวันแล้วหนูก็ต้องกลับมาทำการบ้านอีกเยอะมากเลยปวดหัวไปหมดเลยจะไม่ให้หนูแอบเล่นได้ยังไงคะ หนูก็ต้องเลือกเกมดีๆเกมเก๋ๆไว้คลายเครียดอย่างเกม tokyo 7th sisters เนี่ยมีให้โหลดทั้ง Android และ iOS นะคะโหลดสิคะรออะไรอยู่นี่ไม่สปอนเซอร์เลยนะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ description ด้านล่างนะเธอ อือหือเขาจ้างพี่กี่บาทคะเนี่ย ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you later bye เต้นทำไม